และตอนนี้นะคะ Bolon Collection Spring and Summer ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ก็มาอยู่ในมือของมี่เรียบร้อยแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าในปีนี้และคอลเลกชันนี้นะคะ ก็ยังมีคุณญาญ่าอุรัสยาเป็น brand ambassador อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นแว่นตาคอลเลกชันปีนี้ก็ออกมา มีค่อนข้างหลายแบบเลยค่ะ หลายสไตล์ให้เลือก ถ้ายังไงก็มาดูรีวิวในคลิปนี้ก่อนตัดสินใจซื้อกันได้นะคะ
แต่แน่
นี่ สำหรับคอนี้นะคะ เขาก็จะมีแว่นตาที่มีค่อนข้างหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกตั้งแต่แบบที่ค่อนข้างไปทางเล็กแบบกลาง แล้วก็แบบ oversize รวมถึงแบบ acetate กรอบหนาด้วยค่ะ มากันที่ตัวแรกเลยนะคะ ที่มี่อยากหยิบมามี่รู้สึกว่าน้องเขาอ่ะมีความชิคมีความเก๋มาก กับตัวนี้เลยค่ะ รหัส บี บี เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะทรงนี้น้องเขาจะมีความเป็นทรงแบบเล็กๆหน่อย แล้วก็มีความเหลี่ยมตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวขาค่ะจะเป็นจะมีความกรอบหนานิดนึง อย่างตัวนี้ก็เป็นสีทองนะคะ ใส่แล้วได้ feeling ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือแบบเก๋มาก แนะนำให้ตัดพร้อมเลนส์ออกแดดปรับสีหรือว่าเลนส์กันแดดตัวนี้จะมี feeling ในการเหมือนแว่นกันแดดตัวหนึ่งเลยค่ะ และอีกสีหนึ่งนะคะเป็นสี pink gold ค่ะ คือสีทองคอลเลกชันเนี้ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ มันไม่ได้ทองแบบทองเคหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นทองแบบอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ ซึ่งมี่มองว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากับรูปหน้าแล้วก็สีผิวได้ง่ายมากๆเลยค่ะมาต่อกันที่รุ่นที่สองเลยนะคะ กับรหัส บี ที หนึ่งหกสามศูนย์ ค่ะ เมื่อกี้ขาเขาจะมีความหนาใช่ไหม ตัวเนี้ยจริงๆไซส์อ่ะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวแรกเลยนะ แต่ว่าขาเขาอ่ะมีความกรอบบางมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นไทเทเนียมด้วย แล้วก็ตัวกรอบนะคะ ก็มีความเป็นไซส์ที่ไม่ได้แบบไปโซนมาตรฐาน แต่ว่าจะมีความเล็กอยู่เล็กน้อยนะคะ แบบนี้ ใส่แล้วก็จะได้ feeling นี้นะคะ ตัวเนี้ยเป็นสีดำซึ่งน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี pink gold แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสอง ยี่สิบ หนึ่งสี่เก้า ซึ่งก็ค่อนข้างถึงจะกรอบจะดูเล็กใช่ไหม แต่ว่าตัวขาของเขาแล้วก็โครงของเขานะคะ จะมีความออกไปค่อนข้างไปในทางใหญ่นะคะ ก็คือ หนึ่งสี่เก้า ทำให้รู้สึกว่าใส่สบาย ไม่บีบขมับแล้วก็ไม่กดจมูกเลยค่ะ และรุ่นต่อมานะคะ ชื่อรุ่นว่า บี เอ หกศูนย์ห้าสาม ค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย คือมีโลโก้ตัว B อยู่ที่ตรงขานะคะ แล้วก็รุ่นนี้มีด้วยกันสีสีค่ะ ก็สีที่หยิบมานะคะ จะเป็นสีเทา แล้วก็ไล่ไปไล่ไปแบบไล่ไปเป็นสีใสนะคะ แบบนี้ มันก็จะมีความเท่ๆนิดนึงค่ะ ตัวนี้ ถ้าใครที่แบบเป็นสาย soft ลงมาหน่อยนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยคือสีใส ใส่แล้วจะรู้สึกว่าจริงๆการเลือกแว่นกับเลือกสีแว่นอะไรเงี้ย แต่ละสีที่ใส่อะมันจะได้ feeling ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูสีที่ชอบแล้วก็มาลองกันได้นะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นสีเทา ซึ่งแตกต่างกับตัวแรกที่หยิบมานะ ตัวแรกที่หยิบมาจะเป็นเทาเข้มไล่ไปอ่อนใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นสีเทาทั้งตัวเลยนะคะ เป็นสีเทา pink gold มันก็จะเข้มๆขึ้นมานิดนึง และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีออกแนว น้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่ว่าไม่ได้น้ำตาลมาก มันจะเป็นน้ำตาลแบบค่อนไปทางอ่อนเลยตัวนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้กับเซตแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูเซตต่อไปกันเลยค่ะ เซตต่อไปนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ กรอบบางกันก่อนดีกว่า กับรุ่น บี เอ เจ็ดศูนย์สามศูนย์ นะคะ ตัวนี้ค่ะ สีที่แนะนำจะมี สอง สีนะคะ คือสี silver และสี pink gold ค่ะ ลองเริ่มต้นใส่สี pink gold หน่อย ตัวนี้แอบรู้สึกว่า pink gold จะเฉดออกไปทางเข้มนิดนึงนะคะ คือไม่ใช่ pink gold อ่อน ก็จะดูมีความเท่ขึ้น แล้วก็โลโก้ค่ะที่ขานะคะ จะเป็นตัว B ค่ะ สัญลักษณ์ของ Bolon เหมือนเดิมเลย ตัวนี้นะคะจะมีความเป็นแบบ cat eye นิดๆ จะสังเกตได้ว่าตัวของส่วนบนของแว่นนะคะ จะมีความชี้ขึ้นแบบนี้ค่ะ ใส่แล้วก็จะดูมีความเฉี่ยวขึ้นนิดนึงนะคะกับรุ่นนี้ และอีกสีหนึ่งค่ะก็คือสี silver นะคะที่แนะนำ ชอบสีไหนกันคะ มาค่ะ ต่อกันที่รุ่นต่อไปเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ขอหยิบน้องสี pink gold มานะคะ เพราะว่าสีน้องอ่ะค่อนข้างมีความน่ารักกับรหัส บี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์หก นะคะ รุ่นนี้ขนาด ห้าสิบ สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้มีโลโก้ตัว B อยู่ข้างๆนะคะ เพราะว่าขาเขาอ่ะจะมีความเรียวเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบรู้สึกว่าชอบแว่นแบบขาบางๆหน่อยอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ เป็นไทเทเนียมแล้วก็น้ำหนักเบา ใครนะคะที่กำลังมองหาเลนส์ progressive ก็คือจะแนะนำไซส์ประมาณนี้ใส่กำลังดีเลยนะคะ มาต่อกันที่รุ่นต่อไปนะคะกับ บี เอ เจ็ดศูนย์สองเก้า นะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสาม สิบแปด หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีความเป็นแบบเหมือนมนๆหน่อย แต่ว่าจะมี detail ตรงนี้นะคะ ที่เขาแอบมีความเฉี่ยวนิดๆ ก็จะมีความเก๋นิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะมีโลโก้ตัว B อยู่ด้วย และสีที่หยิบมานะคะ เป็นสี pink gold ค่ะ คือสี pink gold ก็เป็นอะไรที่ขายดีตลอดกาลนะคะ คือไม่ว่าใครไม่ว่าโทนสีผิวแบบไหนนะคะ ใส่แล้วค่อนข้างสวยเลยค่ะ ขอแวบมาที่กรอบหนาแต่มีความเก๋มีความเฉี่ยวกับรุ่นนี้ค่ะ บี เอ หกศูนย์ห้าห้า นะคะ ขนาด ห้าสิบสอง สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ แอบรู้สึกว่า Bolon คอเนี้ยเขาทำสัญลักษณ์ตัว B ที่ขามาค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะคะ เท่าที่รีวิวมารู้สึกว่าเป็นคอที่มีสัญลักษณ์ตัว B ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ มีความเป็นแบบ cat eye นะคะ แล้วก็กรอบหนา ช่วงนี้กระแสกรอบหนากำลังมาใช่ไหม Bolon ก็ออกกรอบหนามาค่อนข้างหลายรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้ค่ะเป็นสีใสก็จะได้ลุคแบบสดใสสดใสหน่อยนะคะ เหมาะกับ Spring and Summer สุดๆ ต่อไปนะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลโทนอ่อนนะคะ คือน้ำตาลจะไม่ได้เข้มมาก แล้วก็จะไม่ใช่แนว two-tone ด้วย แต่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลแบบใสๆทั่วทั้งกรอบแว่นเลยค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีเทาเข้มค่ะแบบนี้ สามสีสามสไตล์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะชอบแต่งตัวประมาณไหน ชอบใส่แว่นแล้ว feeling ประมาณไหนก็เลือกตามที่ชอบได้เลยค่ะ มาค่ะ ต่อกันที่กรอบหนาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ กับรหัส ดี เอ หกศูนย์สามเก้า นะคะ ขนาด ห้าสิบสาม สิบแปด หนึ่งสี่แปด ค่ะ นี่มีตัว B อีกแล้ว ข้อนี้โลโก้ B เขาจัดเต็มมากๆเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแนวแบบคล้ายๆกับรุ่นที่เรารีวิวไปเซตที่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความกรอบที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เท่าที่สังเกตนอกจากโลโก้ตัว B จะเยอะแล้วนะคะ ยังเป็นแว่นไทเทเนียมที่ผลิตมาค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ หลังๆนะคะ เท่าที่สังเกตก็คือ Bolon ผลิตแว่นไทเทเนียมออกมาค่อนข้างมากขึ้นนะคะ น่าจะตอบโจทย์กับการใช้งานด้วย เพราะว่าน้ำหนักไทเทเนียมของ Bolon ก็ค่อนข้างดีเลยค่ะ เซตต่อไปได้เลยค่ะ เซตนี้ เท่าที่เห็นมีตัวหนึ่งก็คือจึ้งมากที่ขานะคะ น้องก็มีคำว่า Bolon ที่ขาด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับ Bolon เลยนะคะ กับการแบบมีโลโก้คำว่า Bolon ที่ขาแว่น ตัวนี้นะคะ รหัส บี เจ ห้าหนึ่งแปดสอง ค่ะ ขนาด ห้าสิบสี่ สิบเจ็ด หนึ่งสี่แปด คือค่อนข้างไปทาง oversize เลย เก๋มาก เก๋ด้านข้างมากเลยนะคะ คือโลโก้ Bolon แบบตะโกนสุดๆ แล้วก็เพิ่งเห็นคอลเลกชันนี้แหละที่ทำขา Bolon แบบนี้ เรียกว่าค่อนข้างตามกระแสเลยค่ะ กับอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสีดำค่ะ สีดำก็จะมีความแบบเท่ๆหน่อย ถ้าใครที่ชอบแต่งตัวแนวเสื้อผ้าแนวยีน แนวแบบว่าแต่งตัวเท่ๆนะคะ ตัวนี้คิดว่าตอบโจทย์คนที่ชอบความเท่แน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะกับรุ่นนี้ค่ะ บี เจ หกหนึ่งเจ็ดสาม นะคะ ตัวนี้ค่ะขนาด ห้าสิบ สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวนี้นะคะขาเขาอะจะมีเหมือนปลอกขามาให้นะคะ คือแบบปลอกขาใสๆ top up มาอีกทีหนึ่งนะคะ คือขาเขาจะไม่ได้เป็นตัวของไทเทเนียมหรือว่าโลหะนะ แล้วก็สีที่หยิบมาตัวแรกค่ะ เป็นสี two-tone เป็นสีน้ำตาลนะคะ ไล่ไปทางใสแบบนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่มาลองหน้าร้านแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันยังหลวมไปหรือว่ามันดูแบบมันดูใหญ่ไปนะคะ ทางร้านเราค่ะมีช่างที่สามารถปรับดัดแว่นตาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ด้วยนะคะ ลองเข้ามาก่อนได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ไล่ไปใสค่ะ ได้ feeling ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ไทเทเนียมนะ แต่ถึงไม่ใช่ไทเทเนียมอ่ะ เขาทำน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ เป็นสีเทาใสค่ะ นี่ กับอีกสีหนึ่งสีสุดท้ายคือสีใสค่ะ ต่อไปนะคะ เอาใจสาย Cat Eye บ้างดีกว่าค่ะ กับรุ่นนี้นะคะคือ บี ที หกศูนย์สามห้า ค่ะ ตัวนี้ มันก็จะมีความ Cat Eye นิดๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์หรือโลโก้อะไรเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาอะตะโกนด้วยทรงอยู่แล้วนะคะ ว่าทรงอะค่อนข้างมีความเก๋ แล้วก็อีกสีหนึ่งค่ะ จะเป็นสีดำค่ะ สีดำแบบนี้ สีดำก็จะมีความแบบเรียบๆขึ้นมาหน่อยนะคะ และสีสุดท้ายค่ะคือสีเทา ข้อนี้คือแบบรุ่นอะจะค่อนข้างเยอะนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูค่อยๆอยู่ไปด้วยกันนะคะ อันนี้คือเซตที่สามแล้ว เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เซตที่สี่กันค่ะ เซตที่สี่นะคะ จะมีความแมนๆคุยกันนิดนึง จะมีความแบบเท่ๆหน่อยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ เป็นแว่น acetate นะคะ กับรหัส บี เจ ห้าหนึ่งหกเจ็ด นะคะตัวนี้ค่ะจริงๆ Bolon ก็เคยออกแว่นสไตล์นี้มาแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ที่ผู้ชายและผู้หญิงที่ชอบความเท่ค่อนข้างชอบเลย มันจะแบบเรียบๆ และอีกสีหนึ่งนะคะ เป็นสี เฮ้ยสีนี้น่ารักอะ่ะ ไม่ค่อยได้เห็น เป็นสีออกแนวเขียวๆนะคะ ใช่ไหมเขียว olive แบบไม่รู้ในกล้องเห็นชัดไหม แต่ว่าของจริงคือสีค่อนข้างน่ารักเลยค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ เอาใจสายที่ชอบความเท่แต่เท่แบบ soft ๆเท่เท่แบบไม่เอะอะนะคะ กับตัวสุดท้ายคือสีเทาค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มองหาแว่นให้แฟนหรือว่าคุณผู้ชายกำลังมองหาแว่นตาโบลอนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะคือ บี เอ หกศูนย์หนึ่งสาม ค่ะนี่ มันก็จะมีความเป็นทรงแบบ Clubmaster นะคะ รุ่นนี้ อันนี้ผู้ชายใส่ เดี๋ยวมีลองใส่ให้ดู
เฮ้ยใส่สบายมาก
นี่ค่ะ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลย
อืมพี่ขอใส่สีเงินนิดนึง
ได้ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีสี soft ๆหน่อยก็คือสีเขียวแบบ olive ค่ะ น่ารัก
อุ้ยนี่สวย
มันดู soft ลงตัวนี้
อ๋อ นี่พี่ขอใส่ตัวสีเขียวบ้างผู้ชายใส่สีเขียวได้ไหม
ใส่ได้ถ้าเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยผู้ชายน่าจะชอบเพราะว่าน้ำหนักดี โครงสร้างดี แล้วสีสุดท้ายค่ะ คือสีดำทองแบบนี้เลย
โอ้สีนี้เป็นสี best seller แน่นอนครับทำทอง
อืม ไปต่อกันที่เซตต่อไปเลยค่ะ เซตนี้นะคะ เริ่มต้นที่ บี เอ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ ตัวนี้ ทรงเขาจะมีความแบบเรียบๆนะคะ กรอบบางคอนี้เขาจะแบบเรียบๆ ไม่เอะอะ เป็นแนวแบบ quiet luxury หน่อยๆนะคะ ตามมาด้วยสี pink gold ค่ะ สี pink gold ตัวขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แบบนี้ อันนี้ขนาดก็จะค่อนข้างแบบพอดีพอดีไม่ได้ไปในทางเล็กนะ แต่ว่าน้ำหนักอะน้ำหนักดีมากเลย น้ำหนักเบามาก สีต่อไปค่ะ สี black นะคะ จะได้ความแบบเท่ๆหน่อย สีสุดท้ายค่ะ เป็นสี silver ค่ะ หรือว่าสีเงินนั่นเอง แบบนี้เลย ตัวต่อไปนะคะ รหัส บี เอ เจ็ดศูนย์สองสอง ค่ะ ที่แนะนำจะมี สอง สีนะคะ คือสี silver และสี pink gold ค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะ ตัวขาเขาก็จะมีโลโก้ตัว B สัญลักษณ์ Bolon เข้ามาอีกแล้ว อันนี้สี silver ค่ะ และอีกสีหนึ่งนะคะ คือสี pink gold เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part สอง คอลเลกชันที่เป็นแนวกรอบหนากันค่ะ
A few moments later.
Bolon Collection Spring and Summer สองพันยี่สิบห้า part สองนะคะ part นี้ค่ะเราจะไปเจาะกันที่แว่นตา acetate นะคะ แต่ก่อน acetate ขอแวบนิดนึง มันมี สอง รุ่นนะคะที่มี่ยังไม่ได้พูดไปนะคะ แล้วก็น้องค่อนข้างมีความน่ารักค่ะกับรุ่นนี้เลย รหัส บี บี เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ค่ะตัวนี้ ทรงนี้นะคะจะมีความค่อนข้างเก๋เลยค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นรุ่นที่อยากแนะนำ และอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จริงๆพูดไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงสีนี้นะคะ ซึ่งมี่มองว่าสีเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจกับรหัส บี เอ เจ็ดศูนย์สามศูนย์ ซึ่งเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหมด part ของแว่นตากรอบบางไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กรอบ acetate ทั้งหมดเลยค่ะ มากันที่ acetate รุ่นแรกเลยนะคะ เขามีด้วยกันสามสีค่ะ ซึ่งเป็นทรงที่ใครหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยนะคะน้องเขาก็ยังเป็นกระแสต่อมาถึงปีนี้และในคอนี้นะคะ Bolon ก็ออกแว่นตาสไตล์นี้มาเลยค่ะ กับรหัส บี เจ สามสองศูนย์ห้า นะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสาม สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวขานะคะก็จะมีโลโก้เขียนว่า Bolon รุ่นนี้คือน่ารักมาก ตามกระแสสุดๆ มีด้วยกันสามสีนะคะ อีกสีหนึ่งค่ะเป็นสีกระแบบนี้เลย และสีสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่ชอบความ soft ๆหน่อยนะคะน้องเขาจะเป็นสีออกแนวแบบเกือบจะเทาอ่ะแต่มันติดโทนชมพูชมพูมานิดนึงนะคะเวลาเจอแสงคือสีมีความน่ารักมากๆเลยกับรุ่นนี้ค่ะ และรุ่นต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นแนว cat eye ค่ะตัวนี้ตัวนี้นะคะรหัส บี เจ สามสองศูนย์เจ็ด นะคะขนาด ห้าสิบสาม สิบแปด หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะตัวขานะคะจะมีโลโก้ตัว B เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เก๋อีกแล้วตัวเนี้ยคือทรงน่ารักมากๆเลยสีก็น่ารักด้วยค่ะสีนี้เป็นสีน้ำตาล แบบนี้ซึ่งถ้าติดหวานหน่อยนะคะก็เป็นสีชมพูแบบนี้ก็ได้ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็น Bolon ทำสีประมาณนี้สักเท่าไหร่เป็นสีออกแนวแบบขาวๆนิดนึงขาวๆมุกๆนะคะ ไปกันต่อค่ะรุ่นต่อไปนะคะก็เป็นขาเขียนว่า Bolon อีกแล้วแต่ว่ารุ่นนี้สีเนี้ยมีความพิเศษนิดนึงรุ่นนี้นะคะรหัส บี เจ สามสองหนึ่งศูนย์ ค่ะตัวนี้นะคะเป็นสีเขียวซึ่งจะเป็นเขียวคนละโทนกับที่ให้พี่แบงค์ใส่นะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวที่ค่อนข้างมีความใสมากขึ้นค่ะ สีต่อไปเป็นสีกระซึ่งสีกระตัวนี้จะค่อนข้างสว่างนะแตกต่างกับตัวกระที่เป็นทรงนี้นะคะสังเกตว่ากระเหมือนกันแต่ว่าโทนสีคนละสีค่ะรุ่นนี้สีเขาจะมีความสนุกนะกับรหัส บี เจ สามสองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้สีม่วงค่ะ ออกไปทางม่วงแบบใสๆหน่อยและสีสุดท้ายนะคะสีดำ back to basic นั่นเอง ต่อค่ะ ไปกันที่ตัวต่อไปนะคะ น้องเขาคือรหัส บี เจ สามสองศูนย์เก้า นะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีน้ำตาล แบบนี้ไม่มีแป้นจมูก สังเกตว่าคอนี้นะคะ ทรง acetate เขาจะค่อนข้างมีความชิคขึ้นเก๋ขึ้นนิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นเหลี่ยมแล้วก็แคท แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ที่รีวิวอ่ะ มันจะมนๆหน่อย อันนี้คือข้อแตกต่าง และสีสุดท้ายค่ะ คือสีเทาออกไปทางเทาใสนะคะ แบบนี้ ต่อค่ะ ต่อกันที่รหัสตัวต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นโลโก้สัญลักษณ์ใหม่อีกแล้ว เป็น B นะคะ แต่เป็น B แบบเฉียวเฉียวเฉียงเฉียงหน่อยกับรุ่นนี้ รุ่น บี เจ สามสองศูนย์หก ค่ะ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีกะออกแนวเข้มๆนะคะ สีใหม่มาอีกแล้ว เป็นสีโทนน้ำเงินน้ำเงินนะคะ ใครที่แบบชอบสีสันน่าจะชอบนะ มีความเก๋มาก และกลับไปที่สีเบสิกค่ะ คือสีเทา แต่เป็นเทาโทนที่ไม่ค่อยเห็น Bolon ทำโทนสีนี้สักเท่าไหร่นะคะ นานๆจะเห็นที และสีสุดท้ายค่ะ สีดำ black นั่นเอง ต่อกันที่รุ่นนี้เลยค่ะ ที่เห็นแล้วรู้สึกว่าเออน้องเขาเก๋มากเลยค่ะ กับรหัส บี เจ สามสองหนึ่งห้า นะคะ ขนาด ห้าสิบเอ็ด สิบเก้า หนึ่งสี่แปด ค่ะ ตัวนี้จะมีความแบบคล้ายๆแว่นกันแดดนิดๆ ถ้าใครเอาไปตัดอะแนะนำตัดพร้อมเลนส์ออกแดดปรับสีสวยมาก สีต่อไปค่ะ สีกะ สายแฟร์น่าจะชอบ มีความเก๋สุดๆ และเขาได้รวบรวมสีสันทั้งหมดมาที่รุ่นนี้แล้ว สีต่อไปคือสีน้ำเงินค่ะ และสีสุดท้ายคือสีเขียวแบบนี้ รุ่นสุดท้ายของ Collection Acetate นะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ หยิบสีไหนก่อนดี หยิบสีเขียวก่อนดีกว่า สีน่ารัก ตัวนี้นะคะ รหัส บี เจ สามสองศูนย์แปด ค่ะ ขนาด ห้าสิบสาม สิบเจ็ด หนึ่งสี่แปด ตัวนี้ สีน่ารักมากเลย ต่อไปค่ะ เป็นสีน้ำตาล แบบนี้ ตามมาด้วยสีกระ จริงๆ โทนสีเขาอ่ะจะค่อนข้างใกล้เคียงกันหลายรุ่นเลยนะสำหรับ acetate แต่ว่าอยู่ที่แบบกับทรงนะคะ ว่าเราอ่ะชอบแบบกับทรงประมาณไหนนะคะ และรุ่นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปด้วยแว่นตาที่รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็เก๋กับรุ่นนี้เลย สีอะไรดี สีดำแล้วกัน เอาเป็นว่ามี่นะคะก็รีวิว Bolon Collection Spring and Summer ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ครบทุกรุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะสินค้ารุ่นใหม่คอใหม่นะคะ ก็เข้ามาที่หน้าร้านทั้ง สาม สาขาแล้วไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพบางนา กรุงเทพราชพฤกษ์สมุทรปราการแพร่กษาหรือว่าผ่านทางออนไลน์นั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะชอบรุ่นไหนชอบสีไหนก็สามารถทักมาหา Admin ของเราได้เลยนะคะ และทาง จี จี ค่ะมีโปรโมชั่นคือซื้อกรอบ Bolon นะคะ แถมเลนส์กรองแสงพร้อมสายตาฟรีให้ด้วยนะคะทุกคนถ้าสนใจรุ่นไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็หวังว่าหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะมีเล็งๆบางรุ่นไว้ในใจแล้ว ก็เข้ามาลองกันได้ค่ะ หรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ถ้าอยากเห็นมี่รีวิวแว่นตาแบรนด์ไหน แว่นตาคอลเลคชันไหนอีกก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ